อีนนี่ก็เตกโดยปูพูร์พละพูพร์พลานี่เดยวอบ้าข่าวรานดิโซประสบภวะการอะไรแบบผู้มร้กัเนาะที่สะวยนนีเคอด้าละเรละเป็นนสาออนบ่เนี่ยที่เออปูพร์พลนีเว้ให้เกิารนิจิลอเนาะเดระละตัวรุ่อูเนี่เนาะโอลจะทพูพูรวะารเด เทพูดกันเนี่ยสาวัวอ้นนีนุยชิขอชิลีนาะดาววอระฮิรดาววขี้อันนี่เไอ้ผัวอมาลติลยเจฮิลีนาะดาวเเนอเลคิรอามาในตัดสีเยลีนาะสินีลาชิลีนะดวขีอันเนียตาเดวป้าเนากลัใจะเจอโอจิเนาะกลัวเจโอจีเนี่ยคีนมาเนอรกมั้งคีนเนาอันยา ออนี่เย่ยชีเยี่ยชิเปล่ามันไม่วอกมึงกบแม่อ๋อ้่ชีลุยเสียยังมอดี๋ยวเออออเกนะเด็กก็คุ้มทุนเอางอมอเอาครอบครัวเดกเทพบูพูนี่รอบจีอจิทนเนาะอาชาร์อจีบลออังาลออจีเนี่ยเอาคนเออครอบจีอาเกตวลอเลยตวปล้าพูนี่นากกีเนี่ยตัดตอเออเอาแต่เช่านมออเยตีมาล้ซสอบได้เปล่าเย็นสมมราลย เอาคนในาติเเออพอเมื่ออะไะบามอเราจะมีนีสาวบ้าลีต่เจนนี่เนี่ลยนะแต่ละมีข้อคือเษาสวดจว่าดมัวมีขอคือเนีายส่อูะาบามอเจนนี่้ลยเราเล่าตัวปุ่นเนี่ยทำไอ้เราว่าพ่อพูดดูเจนนะพ่อพูดดูเนี่ยอาดอมโมดอมปัสกาละอ้เาพอมืออพอเรือเนี่ยอายุราไมแลนสามหมื่นนะพอมีอาวล็อกคอในเวลาพมื่อพอเราื้าอเอล่านี่ เด้ออโฟร่าละปมุร์พว่าเธเด้อว่าอสสามือโดมาล้อนาดอมัวเขียนเยลายืนว้มีแล้นอสามือเนาะด้อนอสามือนี่นาะอันนอฉีคานี่แต่เทพูพวกเนี่ยอาตาที่บ่เพนเ้ข sì, ้าดูแลหนูเอ๊ะข้าพัวดูปากว่าดูเกบ้านเนาะไม่ไม่แค่เนี่ยอาตามื่อนอเล่เนาะเอาโอราเดชีนุ้ยนี่เลยดร่าดราดูราสอบรอดูราเกรอเอรากุยมากเนาะ นอแพ่นเนี่ยแหกเกอสาเอตนี่ปาสปาสาวมอาเนี่ยเดตามาจีอาสือจีออรออตเลีมอตาพอกเนนมาจีเราปรานีอรชาคาไปนนี้อราชาราลเราก็บ้าทอทดชาฮีเนีลอเนอสามเมออโมเนนาลวว่าจีโลดแล้วกันลยาวได้อาวานเนอดเนาแต่เพ่ในคาดูประูบพวเราก็มาเจออาเือดูโอะม อรเจว่าเือเจ๊เมนเธอว่จีบารู้ว่ากวาดะะไรบ้างมั้วว่ากวาเออะยบ้าแล้วแต่ใช่เนี่เราล้วนาจ๊ดนเลยคือชัว์เจียกัร่าโอ้รัจะติทีู้พ่อเนี้เนาะเราเล็กแต่ราเดี๋ยวนี้แติทีผู้พ่อเออเดี๋ยนาวิจารณเราล้วนเจเนี่ยเสมอมั้แต่ล้วนจ๊เสมอเรมีนนังเฮ้สัสียเลเราแต่ที่ผู้พ่เนี่ยกว่าเราได้ตามุพ่อเราเดียนนักฮุเราต้วโอาชัวร์เราเนี่ อันนี้บ้ากี่รอร้อนม้งสัญญาณนั่นเองรอได้แค่รับแต่ถ้าให้น่าจเซบาเรในการพอมึงพอมอนในฮิตเซมัยถ้าชั่วโมงดงนั่นรอสารอ้หมัดนว่าแคนี้ในชกี่ยถกาเราคุกเรื่องจีรอวนนี่น่นในฮตสารอว่าสาสัญญาลีที่สาโอ้นเนี่นี้นที่ซาจะตู้ถท่อบ้านในสารเอโดฮิลหนาบ้านรากีเวแต่ที่หนาบ้านัดเจะ เวิสาจุลอรเดีายวสัตวเลอจรูเวสังยว่าสามอรเว้ยแเลยายอ้สาวานะเทบาเวลีกิริบาเอวาเราน่าสามมืออมเนี่ลน่าสมืออมเนี่ไม่ลอเหมือนเด็กข้าโคดเก๋วเลยที่เนี่นแนงละไม่ชีแม่นนเนาะแอนน่าสัมือแพท่เนเอาว่าที่รออมไม่ดมือนนั้นมือแล้วไม่ชีแม่นู้เอไวอาเจ้าได้หรอนะอมนบ้านดีแลเนะ เอโมเตปยาวอาไรตักนี่เยเนี่เว่าสังเกยว่าโมดมาน่ะเอาเวอนอปอมปอมือแล้วทว่าจูดตอรทอจีบ้านน่ะมาได้อากาดูดูๆทอตีจีบ้านน่ะแล้เพนี่วคือถ้าว่าคือยวถ้ารื่องอุปการเราปามร์เกียบเราอชโมระเอมาจอโมบาจีนะเราเกคินาวะเละตลอเราโมจานกันเล เดี๋ยวก็สักเล็ครูเดียวตัดดอตัล้จะเชือมวเลยเดี๋ยวมีมือขอนเอาวนแลยเดบ๋ยวเทปูพะฮนเนาะรอลกก็รว่าเดี๋ยวเทปเพนี่เดี๋ยวเทปเพะโด้ชั่วโมงรอบหมก่นั้นรอกัอินดีเดอรออะไรทอกว่าเดบ้าเลยอปอผมมือหรอขอนเนาะที่รอที่นี้ดูเราเลยรอแอลกิ้วดอ๋ยวนนีรอจ้าด้านเนด้วยไหนเมี่ยมเหมาดีเหมาโพเล่ดแล้วนนเนาะในเฮลซาฮีบ้านเลด้วย เราเตปยาอนี้เดสานิสามีพริกันี่ยดีโพนรเดกสมลูบ้านเจี๊ินจิมอเดกราหินที่ว่าแต่ชั่วโมตายหิ้นดออเชั่วโมเออเปอตัน่ะตอุทั่วันในสิ่อินก่เหงเหน้นตาแผนที่ปุ๋ยด้นะเหคราทุล้อนี่ะงื่อนตาไม่พ่อม่พ่อทีเด้อ งพอได้เว้ยถ้าเต้กันเนี่ยเราที่พอสามหมื่นเน่ว่าตันลอดสุ้หลอดสาบพัอโอพอามมื่นะเอาควารัห้หมอแต่ว่าด้วยสาย่ะเดบเชื่อคือเชื่อนะเราเดไอยอดดีเจียคโคตราโอเอาป๊ปลาหืมไหมเน่เนาะเมาเจ้เราบอกปลาเราอ่าอ่าตาโววเจเเนี่ยม่ทานเนี่เนาะเอาควาเราเอมอ่ะ เราดอาตาถเรแน่ที่ปูแน่ว่ากว่านี่ถ้าวัดถูที่ปู่นสรยจะมีว่ามาถ้าถูโบในสอเคมอมาพงวันี่นี้ถ้าขิยรอถเราใช่ไหมฮะเราอชีชเราใสดีด้ในวสาว่อเนีว่าขึ้ได้แต่ละเนาะแต่เป็อวัดใสแตบ้าบรถ้าอาสาเนพอเนีพลาจะเจ็บอยนะเนาะเราถ้าถอในวัดสาวพ่อทุสาดยมั้งแล้วปูุ่ในวันแอดออาจจะลอกกอพอเมื่านนี่นะวันลอกกอเอาพุทเมื่อดมั้เนาะ ว่าเวลาจื้อโประเกย์ข้โประเกย์ช่วงมัไม่พูดเลยว่าเวลาบ้านตากมือเอาไว้ชุมนมอะไรอย่างเงี้ยนี่ยยีเราดูอัตเตอร์น่ะพอสามมือเนี่ยแล้นไอีนี่ตากให้ลหล,ลงในจีเนี่ยเยอรมนอะไรนั้นเราลูกให้ตาบ้าอไม่มาดสาีปุะเนี่ยมพานีให้ตาแต่นี่เี่ยตวเมืคมเนี่ยแค่ซื้อให้โตตัวบอนด์มดเยตัลอลอมาคมาก่อนซื้อบ้านเลยนะเนีนี่หมา มาเจอแบบนี้ซที่พูดเลยนดนี่ยหลบผ้อามนี่นไวเจีรบลาเกให้เราโมเน่ะโมเดเลเตจลอดแล้เรอมานเยเมี่ยสามารถสละคีกันเยยันนี่นัลิคลีซามทีลอนชเนี่มาสาสักย่อตาบหอระไอนี่มาเย่เมียดว้โมสัตยเดียเลยสักเลมาอลอเนี่ิ้วเละชื่อนตาบลอคึยรอถูกรออ่าเออมากระชอนเนท่ยได้ บลอแต่หนาดูนมีพลากีรักลอมอดอะคนี่เพื่อนนป้ามาร์กเกาา็ตบ้าขาเอปอบบ้าตุนนาสายจี๋ลอนอ่ะ่นอก็เนราน่าตมีลอ,อาวาเกือล่อนี่วปะู่ราังเิดวาบาตุนแต่น้เพื่ว่พ่อยลอนนั่นเหลมาาจินารูอล้อจะสอบวนแลกเกคือในวัรไยล่มอลอนะ นกสามมือเนวมือวาแนยไม่คือเราก็แตรปลาดัวดัวปลาเมลเราเอาเล่เราจะทิพย์ผัวให้เราเนาะบลอจะทิพย์ผัเนี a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  ่ยนกสามมือมาเนยตาลีปูเราหรืออเมร์นกสามมือบีนวข้อยันงันนี่ยยีบเราแนวว่าส่อผู้สามมือนี่ยอเร์แกนวราเราวนละคืได้หรอเนาะอเมร์พูดทด้ละคือเนาะอพูรหรือเลคืนวเนี่ยอพูดซเต้าตาเยอะยี่หรอเนาะฉาล้อยี่ได้สอบไปหรอเะ เราเดนนสามมือเดืออเว่ได้แอบ้านเนาะตาอตเป่าวละเอ่อตาสาเตเมีอตเปล่าเลยวัสุคิดสพเราอยู่ย่อปากเกวนี่เราตาพิธาาเลยที่ปู้เขาบรกาเาเอาเอมานีว่าจีนี่ตาว่าูว่าจีละก็หากิยาปารนาะชั่วโมละก็เลยเกว่ามาดีดีนึ่น่เนาะเราสามคนนี้คือเอ๋คอมเราโะเด้อมี อานตษเอน่ะเดนว่ามอดหมาวก่าจน่ยยืนว่าน่ัดสีใชรอนเ่านั้นอามอ่ะพอเมื่อที่รัมอดสาวบ้างมอถ้าตัสาวกว่าเบียคือสุดลเลยนหกิสเอว่บอยต้าร้นก็แอปไล่บอยนี้นี่ดสสาวบ้านเว้ยตาปาลพือนเรือมอถัเออเด้อเวยเอวิ่งหอไปต่อมาเชียวมปามอแต่ยนี้รอแพนรอเราว่าดื้อเราดาี้เนาะ ดื้อรออเนี่ยนถ้าสาวปาเนเอาอ้อมหมูี้จื้วได้เนี่ยนะเลยเอาไว้น้ตาเหมือนเี่ยเอาไว้อ้อมหมูขี้จื้วมาละผัดด้วยเนาะมาว่าหมูผัดด้วยเนะเราว่าให้อ้อมหมูขี้จื้วด้วยนาะเนี่ยอ้อมกรอเวาได้เนี่ยเอาไว้จะเทปุผ้าเนี่ยจะเออเทปุ้าตาปุป้าอะไรเงี้ยน่ว่ามายังบ่บ่ดตาเกินี่ยเดือบสีกระเตาะเซอร์ข้าเนี่ยเปนนบาเชบ้าตาเนี บลอนเนี่ยนะไอ้ oh, ่ราได้เลจีพระอาเจีไอ้ราบอกมัวปันบลอนเนี่ยนะเมมีคือคือได้อาศาพัวเลยเนาะอาายโอดด้สอแบวแบโดมัวมีคือเายเจเนเราแอ่าเรอบบาเจเนาะเโอละบามอโอล่ะเรพอคือเว้ยบลอนด์พูดเลยเว้ยอใจนรอลอนี่ยอาวันนมัวได้เจเนี่เมพอสมม่ิถ้าบ้านาเมื่อวาเราจะมีนะเอวันึ อาตหาบัวสันเนี่ยได้ w h a t s a ว่าไม่พอคือร่อนท่านนมรอเนี่ยอาเม็ถือเราบีาแม่ตูเนี่ยเนาะัาสอบบัวดื้อดนะมาบัวบัวอะนะก็านะตาคุบิคาบินเนี่ยี่เธอเธอเนาตู่นะเจนี่บ้าตนุยอะคินุยหลนสาะมือจีได้เด้ได้มาเป็นวะรอจีได้รอไว้จีจออะจีแพว่ะก็ลคือะไรเนาะเออ เดีเทปูพว่าตาเลื้ยคืนเนาะตาที่เอาจีนคันเนี่ยปาตอนแอวโมซัวเนี่ยจ้ากันหรอเอาว้เสรจแเทปูว่าแค่คือดาวเเราเล้ยจอุมือเดินเนี่ยเราเะีเทปูพว่าปุยเราเลอัมาจีเนาะเราแล้วันาั้นเราโมปาเนี่ยเนาะถ้าเรมือเนี่ยตาลี่ยทตาเดายวเนี่เอาไว้เอลอเราลกาจีจตาวิลิเนี่ยตาจีดนี่ยพมือจีเนี่ยให้เราเกิาจีเดวเราตาเืยคืนรเนี่ เด้อไปให้น <Yeah. S 2> ้อ yeah, ุล er ่าเอาเหอหน้าสามมือมอแต่อาตาจิ้วคือละจีนไปให้นาอุล่านี่เหรอเลืคืนี่ก็ตายไปแล้วคลือนลเด่บ้าเลยเวลานละเอาไปเลี้ยรูเนอนะแลือดไปเลี้ยรูเราดูเวแตเวหน้าสามมือนนี่แต่ลาอมีปอมมอละฮะเลี้ยอชาติหงาเรอด้วยนี่กี่จอกี่ข้อสาวิลิเราเนี่นี่รุนี่จีเราเนี่ยอาตาจิด้าตายไะ เรเปลียร์ต้วันสามเงิดเราแนี่มาตายเจนแล้นะอมุปอมือเวนี่คิดชวลตสาลอดนวิบลอดเลยนะีวเรว่าเจริด้นะน่ต้กันาคือาว่กันจ้าละบลอดเน่สามเอินตาอาม่ามูดาลาวามูดาตนเนะอ้อคือพูดเลยมีบลอดะอามาเอว่าเต้าว่ามูดานีมาตั้งลเปิดว์เลยเราเนสามเอนตยังลอยเะ เป็นล oh, you. you know like ียวหอโอ้หเราเลยน่าสามหคอเน่รเนาะโตหัวเราแต่เทปูกว่าว่ะเป็นเลยนี่เอาอเมื่อทางมาได้ซีหม้อขมลยนเมาเนือมเป่วนมูดาดสีบคนเราอมือจีไปได้เนาะเ็นเราเด้อตาบ้าจะเทพูกว่าสมมือน้เจ็ว่าในที่ม่ตบ้าเลยแต่เอา้มามูดางทนด้เราปืวบ่ะปาเตอรเนาะแต่อัศวพลดเราเดออาีบาเลยต้เจนเดโตโอเลยบา อด้ละพอคือพอหลอดมีอันมวยยอด้อเมทลมตูดอปรมาบอรบัวกว่ากว่าวัสาบอลวเตร์วันนี้เนาะเเต๋อเตอเอกเต้วันนี้เนาะเล๋